เราไม่ได้มีโอกาสทำเมนูสุขภาพ เมนูดี เมนูคลีน เมนูที่ทานแล้วอร่อยมาก
ครับ
มานานแล้วนะฮะ คนที่จะมาให้คำแนะนำและคนที่เจ๋งที่สุดในวงการนี้คือเพื่อนผมเองครับขอต้อนรับคุณกาละแมพัชรศรีเบญจมาศ
จ้ะ
นี่
สวัสดีค่ะ
ผู้หญิง healthy ตอนนี้
เออเออเขา
นี่
ฮะ
คุณคะ
เรียกเลย
สวัสดีครับพี่แม่
คุณโฆษณาดิฉันจนแบบโอ้โหเขินอายมากมัน
ตอนนี้นี่เป็นผู้หญิงเท่ไปแล้วนะ
เพื่อนไงเพื่อน
คือต้องบอกว่าตอนนี้เป็น
หุ่นเหิน
best seller
ตัดผมตาม
best seller อยู่ตรงนี้นะครับหนังสือ Kitchen Man ตอนนี้ขายดิบขายดีเป็นอันดับหนึ่งในทุกๆแผงเลย
ค่ะ
ครับ
จนกระทั่งเราจะต้องเชิญเธอมาแนะนำเมนูใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ใช่แล้วครับ
วันนี้เป็นเมนูอะไรครับกาละแม
ยินดีค่ะ ง่ายมากค่ะนี่คือลูกชิ้นไก่ไร้แป้งค่ะ
ครับ
อืม
คือบางคนอ่ะไม่ใช่บางคนหมายว่าเราทุกคนคนไทยชอบกินลูกชิ้นปิ้งอ่ะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าลูกชิ้นที่กินอ่ะใส่อะไรบ้างบอแหลกไหมใส่แป้งหรือเปล่า
อืมอืม
ผงชูรสไหมสารกันบูดหรือเปล่า
อืม อืม
แล้วโดยเฉพาะคนที่ออกกำลังกายอะค่ะเราก็ต้องกินกะต้องมีการกินโปรตีนถูกไหม
ครับ อ่า
ครับ
อ่าเวลาเราเล่นเวทเราออกกำลังกายเราต้องกินโปรตีนให้พอเพราะฉะนั้นโปรตีนที่เรานิยมกินก็คือไก่
ครับ ครับ
อ่าวันนี้เราจะสาธิตการกินลูกชิ้นไก่บางคนบอกว่าเพราะเราเป็นคนไม่อยากกินไก่ยางลบ
อืม
คือแบบไก่แห้งๆอ่ะ
แข็ง
เอ
เออฝืด
อ่ะไม่มีรสชาติ
อ
ฝืดฝืดลิ้นอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไง
แล้วลูกชิ้นปกติจะอัดแป้งมันก็เลยรู้สึกแบบอ้วน
เออเพราะฉะนั้นอันนี้จะไม่มีแป้งเลยค่ะ
ครับ
เป็นมีทบอลที่ทำจากไก่ล้วน
ถูกต้องค่ะใช่อันนี้เป็นสูตรที่แม่แบบว่าเป็นคนใน
อกไก่ด้วย โอ้โห
ไอ จี ชื่อว่าคุณลาวที่อยู่เชียงใหม่
ครับ
ใน ไอ จี ชื่อแอมลาวเนี่ยนะคะบอกได้เลย
เขาทำเองเหรอฮะ
ใช่
อ๋อเขาคิดค้นคิดค้นสูตร
ใช่ใช่แล้วเราเราก็มาเพิ่มอีกนิดอีกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะง่ายๆเลยนะของที่มีคือหาได้ง่ายมากคุณใช้อกไก่ก็ได้หรือว่าสันในไก่
ครับ ครับ อืม
นะคะ
อืม
กระเทียมนะคะแล้วก็พริกไทยดำพริกไทยขาวเกลือนิดหน่อยแล้วก็รากผักชี
ครับ ครับ ครับ
แค่นี้จบ
เพิ่มน้ำปลาอีกนิดได้ไหมคะ
อืม
คุณคะใส่เกลือแล้วพอค่ะ
ทำยังไงบ้างแม่ทำยังไงบ้าง
ทุกอย่างเอามาปั่นรวมกันค่ะเออ
เอาใหม่นะ ทั้งหมดที่เห็นอยู่ในจานเนี่ย
ปั่น
ใส่เครื่องปั่น
ใส่เครื่องปั่น อ่ะแล้วก็คือเทคนิคเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าอยากจะทำให้ลูกชิ้นมันเด้ง
คือ
เวลากินแล้วมันเด้ง
คือ
คุณต้องเอาไก่ไปฟรีซก่อนแช่ช่องฟรีซเลยแล้วเวลาคุณปั่นคุณปั่นทั้งแข็งแข็งแป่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 งอย่างเงี้ยแหละ
อ๋อ อ่า ปั่นทั้งแข็ง
ใช่แต่เครื่องปั่นของคุณอ่ะมันต้องแรงนะ
ครับ
คือมันต้องมี
อ๋อ
มันบอกว่าไม่งั้นมอเตอร์คุณจะพังอ่ะ
อืม ใช่ใช่ตวบตวบตวบอ่ะ
เนื้อไก่มัน
เออเพราะฉะนั้นแขกมันจะเด้งตรงนี้แหละ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้เด้งคือการใส่ไข่ขาวเพิ่มลงไป
ครับ
อ่านั่นแหละมันก็จะทำให้ไก่เด้ง
อ๋อนี่ก็ช่วยให้เด้ง
เออนี่ไข่ขาวเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้เขามีอย่างนี้เหรอ
เออใช่เอาอย่าไป
ก็นี่ไงสำเร็จรูป
เจ๋งจังเลยอ่ะ
แหม
เลย
จัดจัด
โฆษณาเขาชอบ
พี่แม่แต่ถ้าสมมุติว่าวู่วามอยากให้เด้งมากใส่บอแหลกเลยได้ไหม
เออ
บ้านี่ไงคนอย่างอ้นนี่ไง
นี่ไงนี่ไงขวางโลก
ฉันกำลังจะทำอาหารคลีนนี่จะใส่บอแหลก
เออ
และอันนี้อะไรแม่
สุขภาพ
ขวาง
ไม่
ปั้นมาแล้วเหรอ
โลก
อันนี้คือปั่นเสร็จแล้ว
ปั่นเสร็จแล้วอ๋อแล้วก็อย่างเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งบางคนบอกว่าเพิ่งซื้ออ่ะเพิ่งซื้อไก่อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
จ้ะ
แล้วอยากปั่นเลยคุณใส่น้ำแข็งก็ได้แทนการแช่แข็ง
ครับ อืม
อ๋อ
อ๋อใส่น้ำแข็งเข้าไป
มันจะทำให้
เหรอเหรอ
เลย
เด้งใช่
อืม
มันจะกลายเป็นสมูทตี้ไปไหม
ไม่แต่นั่นแหละมันก็จะเย็นๆแล้วมันก็จะทำให้เด้งๆ
มีความเย็นนะเนาะ
มันทำไงให้เป็นมันทำยังไงให้เป็นก้อนกลมๆอ่ะ
คุณก็ตักมาแล้วคุณก็ปั้ ไม่ยากเลยวู้ดดี้แล้วเวลาเทคนิคก็คือทำมือให้เปียกมันจะได้ไม่
จ้ะ
อ่า
ติดมือมาก
อืม
อ่า
เอออย่าง
เหมือน
แล้ว
นั้นแหละ
เราปั้นดินน้ำมันตอนเด็กๆ
ก็ปั้นให้กลม
ใช่ใช่หรือว่าบางคนก็เก่งโดยการแบบว่าใช้ช้อนแบบเคยเห็นพวก
ปั้นกัน
เออเปียเอออะไรอย่างเงี้ยปั้นแบบไหนก็ได้
อ่ะปรับปรับปรับ พี่
แล้ว
อ่า
แม่ถ้าเราแบบ
ไงแล้วเสร็จแล้วต้ม
สนุกเราปั้นเป็นลูกบาสเลยได้ไหม
ค่ะ
ลูกบาสเลยเหรอ
ลูกบาสกันแล้วก็ค่อยกินเงี้ย
เดี๋ยวค่ะแล้วเวลาคุณใช้หม้อไงคะหม้อเท่านี้
จายหม้อใหญ่เลยเออ
อ๋อแล้วก็ต้มไปเลยทีเดียว
หม้องานบวชหม้องานบวช
แล้วก็แทะแทะเอา
จ้า
ค่ะขอให้เจริญเจริญ
นี่น้ำร้อนแล้ว
อ่า
น้ำคุณก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะเวลาแต่มันเทคนิคอย่างนี้ค่ะ
น้ำร้อน
อ่ะกล้องบนมาอืม
คือถ้าสมมติว่าน้ำมันเดือดนะ
น้ำมันเดือดมาก
อ่ะ
น้ำมันเออคุณ
เลยนะ
อ๋อ
คุณคะคุณระวังกันมันจะกระเด้งกระดอน
โอเค
ครับพี่
คุณก็อย่าให้มันน่ะเดือดแบบปุ๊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 บคือให้มันเดือดจนสุดไปแล้วเสร็จคุณเบาไฟ
อย่าเดือดมาก
ครับเบาไฟ
อ่า
เนี่ยเบาสักประมาณ
เสร็จปั๊บ
ใส่นี้เลยได้ปะ
เท่านี้เพราะอะไรเวลาที่คุณปั้นลงไปอ่ะถ้าน้ำมันเดือดฟุบฟุบฟุบมากอ่ะเนื้อไอ้รอบนอกอ่ะ
ครับ
texture มันอ่ะมันจะไม่เรียบ
อ่ะ
ครับ
อ่า
อ๋อมันจะขรุขระอย่างนี้
อ่ะลองดูได้ไหม
ใช่
เนาะ
ใส่ลงไป
ใช่ เราก็ใส่มันลงไปปกติดิฉันก็ใช้มือนะคะออกทีวีแล้วก็ควรจะแบบ
โอ้ต้องใช้
นิดนึง
อืม
พี่รู้ป่าวว่าคนทำตามเยอะมากเลยนะ
ใช่
จริงเหรอ
นี่เรื่องจริง
เมนูนี้เป็นเมนูที่
จริงเหรอ
แฟนผมก็ยัง
คนชอบ
ใช่ใช่
เคยทำให้กินเลย
เมนูนี้เหรอ
ใช่ครับ
มีคนส่งกันบ้านนางเยอะมากทำลูกชิ้นไก่
คือรู้ไหมรู้ไหมเมื่อประมาณปีที่แล้วเราบอกว่าเฮ้ยเราชอบกินลูกชิ้นแล้วอยากจะเลือกลูกชิ้นที่มันทำมาจากอกไก่
เออ ครับ
อกไก่ปั้นเลยคนบอกว่าไม่มีใครเขาทำกันจนกระทั่งวันนี้มาดูอ้าวมีคนทำแล้ว
อืม
คุณรู้ป่ะแล้วคนก็เอาสูตรเนี้ยไปทำขาย
แล้วบอกว่า
อ้าวเหรอทำขายเลยเหรอ
ฮะ แล้วก็แท็กมาให้ดิฉัน
เออเออมีมีมี
จริงเหรอ
คือแท็กมาให้ดิฉันเอ๊ะแท็กมาให้อ๋อจะให้ฉันซื้อหรือเปล่าฉันจะซื้อลูกชิ้นสูตรตัวเองดิฉัน
จะได้ไม่ต้องทำเอง
ทำไมคุณไม่
ก็งง
จะได้ไม่ต้องทำเอง
เปิดแบรนด์ตัวเองเลย
เหรอ
อกอกอกไก่
จริง
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวก่อน
เนาะ
กาละแม chicken ball
อ๋ออย่างนั้นเลยนะ
แม่บอล
หรือไม่ก็ลูกลูก
เนาะ
แม่บอล
แชร์
เดี๋ยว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 
แม่บอก
ไม่
มันดูถูทุเรศยังไงก็ไม่รู้ดู
แม่บอล
ไอ้บาร์
ดูมีอยู่สองลูกอย่างเงี้ยก็ไม่รู้
บอลแม่
ไม่เพราะอะไรไม่ไม่เพราะอะไร
พอแล้ว
โอ๊ย
รู้ไหมหลายคนเนี่ยเขาอยากที่จะทานอาหารที่มีประโยชน์มี
ใช
ครับ
คุณภาพ่ใช่ไหมแต่ว่าขี้เกียจทำ
เออ เออเออ
เออแล้วถ้าแบบว่าแม่มาทำเองนะ คนก็จะมั่นใจไง
แต่จะบอกอะไรนะคือทุกอย่างเนี่ยมันง่ายมาก
จริง
อืม
ครับ
แล้วเวลาเราทำอาหารด้วยตัวเองเราจะสนุกแล้วเราสามารถเลือกเมนูได้อย่างที่เราต้องการ
ครับ อ่า
คือมันจะไม่โดนบังคับมากอ่ะคือเออวันนี้เราทำสนุกเราก็อยากทำอีกและที่สำคัญคุณแน่ใจได้เลยว่าคุณใส่อะไรเข้าไปในนั้นบ้าง
อ่า
จ้ะ
อืม
บางทีเราซื้อกันคนอื่นเราก็แบบเอ๊ะเขาใส่นั้นจริงหรือเปล่าเขาใส่นี่จริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อือหือ
ให้มันลอยก่อน
ก่อนรอให้สุก
นี่อันนี้อันนี้คือสุกแล้วอันนี้อันนี้ใช่ไหม
ลอยแล้วมันจะสุกเออ แล้วเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้มันคือการต้มถูกไหมเพราะฉะนั้นเรามันก็จะไม่มีน้ำมันนู่นนี่นั่นเลยแต่ถ้าคุณอยากกินแนวลูกชิ้นปิ้ง
ครับ
เออ
จ้ะ
อืม
อืม
คุณก็ตั้งกระทะ
ครับ
แล้วคุณก็ย่างมัน
อืม
เออโดยไม่ต้องใส่น้ำมันก็ได้
อ๋อให้มันกลิ้งไปกลิ้งมา
แล้วแล้วมันก็จะเกรียมเกรียมนิดๆเหมือนลูกชิ้นปิ้งนึกออกปะ
เออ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 
ไม่ต้องใส่น้ำมัน
เออแล้วมันก็จะเกรียมเป็นลูกชิ้นปิ้งเหมือนเวลาคุณคุณซื้อเสียบไม้อะถ้าคุณอยากได้ feel เสียบไม้คุณก็เอาไม้มาเสียบแค่นั้นเอง
อ่า
เออ
แล้วคุณก็ราดน้ำจิ้มนิดๆหน่อยๆ
ไม่เยอะ
ผมผม
เออแค่นั้นเอง
มาก
แนะนำว่าถ้าเกิดว่า
เนี่ยหน้าตามันก็จะออกมาเป็นเกรียมๆอย่างนี้
โอ้โหน่ากินว่ะ
พี่แพรแต่เท่าที่ดูเนี่ยนางสามารถเป็นวัตถุดิบทำอื่นๆอีกได้นะใส่ในก๋วยเตี๋ยว
เออ อืม ใช่
ทำผัดกะเพรา
ใช่ก็ที่เราเราทำในหนังสือก็คือเอามาใส่ในก๋วยเตี๋ยว
อะไรโอ้
อืม
ครับ
ก็มีค่ะ
นี่ไง
อ๋อนี่อยู่ในหนังสือของคุณด้วย
ใช่สุด
เอ้ยลอยแล้วลอยแล้ว
อ่ะถ้าลอยอย่างเงี้ยแปลว่าสุกแล้ว
ยังเหลืออีกสองก้อนเหลืออีกสองก้อน
ดี
มาแล้วมาแล้วดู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 ตุ๊บปองตุ๊บปองตุ๊บ
เราอยากชิมร้อนๆอ่ะ
ถ้าลอยก็แปลว่าสุก
ปอง มายังจ้ามายังจ้ามาแล้วมาแล้วอีกสองก้อน
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
นั่นแหละ
ขึ้นมาแล้ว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 
นี่คุณ คุณพูดกับลูกชิ้นเหรอคะ
เออ
ใช่แล้วฮะ
เพื่อนฉันอาการ
เหมือนเรียกปลาดุก
อ่าเรียบร้อย
หนักละ เออ
นี่แต่อยากจะบอกหนังสือแม่ดังมากนะคุณพ่อพ่อมาจากอเมริกา
จริง
พ่ออยู่ที่นู่น
เหรอเออ
ใส่ไหนจ้าเพื่อน
กลับมาแล้วแบบมีอยู่วันหนึ่งเห็นเขาเดินถือหนังสือแม่
เออ จริงดิ
ว่าอ้าวพ่อเออ
พ่อนะ พ่อซื้อที่ไหนอะ
โอ้ตายแล้วกราบขอบพระคุณ
ไม่รู้ก็ถามพ่อว่าอ้าวพ่อมีหนังสือด้วยเออพ่อชอบทำกับข้าวไง
พอซื้อที่ไหน
อ๋อเหรอ
พ่อซื้อมาจากอเมริกาเปล่า
เออมีหนังสือแม่ด้วยอ่ะ
โอ้โห ขายที่อเมริกาเลยเหรอ
น่าแต่ดี
ใช่ใช่
ไม่มี
เออเออเออ
ลอยแล้วฮะลอยแล้วฮะ
อันนี้กินได้เลย
โอ้คุณได้
ขอกินร้อนๆ
เปล่าอ่ะ
กินได้เลย
อ่ะ
ได้ป่ะ
ค่ะกินได้เลย
ชิมชิมชิม
ค่ะ
ทำไมทำไมทำไมเราถึงรู้ว่าลอยแล้วกินได้เพราะอะไร
อ้อนไหม
มันคือสุกแล้วไง
เฮ้ยมันเด้งจริงด้วยอ่ะ
มันรู้ได้มันสุกทำไมถึงลอยมันเกี่ยวอะไรกัน
มันก็เป็นเทคนิคทางวิทยาศาสตร์บ้างแก
อ๋อ
อ๋อต้องลวกแล้วทานเลยมันถึงจะเด้ง
อันนี้ยังไม่ลอยอ่ะ
อร่อยเหรอ
อืม
อืมพอกินอันนี้
อร่อยไหม
ใช่กินเลย
ตอนแรก
นี่กินแล้วหิวน้ำ
มันขายกระทะได้ตลอดเลยนะเนี่ย
หิวน้ำหิวน้ำ
น้ำคืออะไรอ่ะ
อ่ะคุณคะบางคนเนี่ยบางคนเนี่ยมีนะไม่ชอบกินน้ำเปล่า
เนี่ย อะไร
ครับ
อืม
แม่ดิฉันก็เป็นนะเป็นคนไม่ชอบ
อ่า
อ๋อฮะ
กินน้ำเปล่าเพราะฉะนั้นก็จะติดน้ำหวานติดกาแฟติดชาติดอะไรอย่างเงี้ยที่มันต้องมีรสชาติตลอดเวลา
อืม ครับ
เราเป็นนะเราเป็น
หรือว่าต้องกินน้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ครับ
อ่า
หวานหวาน
อือหือ
เพราะฉะนั้นนี่อันน้ำเนี้ยมันฮิตในเอ่อเมืองนอกมานานมากแล้วที่ชื่อว่าน้ำ
ครับ
infused water
อ่า
infuse
ก็คือมันคล้ายๆน้ำหมักค่ะแต่มันไม่ใช่แบบรสชาติแบบเละรู้ออกไหมบางคนจะคิดโอ้ตายแล้วเปรี้ยวเหม็นหวานอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
อืม อืม
เออ
แต่เราใช้ผักผลไม้ที่แบบมีกลิ่นหอม
ครับ
อือหือ
ง่ายๆเลยนะคะคือใช้น้ำปกติเลยค่ะน้ำที่กินคือไม่ใช่แบบเปิดจากก๊อกหรืออะไรอย่างงี้นะเอาน้ำเปล่าที่คุณกินกันเนี่ยแหละ
ครับ
อืม
อืม
จ้า
ใส่โหลค่ะคุณแล้วคุณก็นี่ค่ะใส่พวกเลมอนเลมอนก็จะมีกลิ่นหอมถูกไหม
อืม
ครับ
อืม
ใส่แตงกวาใส่สตรอเบอรี่อันนี้เพิ่มบลูเบอรี่แต่จริงๆแล้วอ่ะคุณอยากจะใส่อะไรก็ได้คุณก็ลองเหมือนทดลองวิทยาศาสตร์อ่ะแล้วคุณลองกินดูเอออันนี้กินได้ไหมแต่อย่าไปใส่พวกทุเรียนขนุน
อืม ครับ อืม
อ๋อไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มะระอะไรเงี้ย
เออเออเออไม่ใช่มันจะเน่าหนอนเกินไป
อืม
คือเหมือนกับในตู้เย็นมีอะไรก็ใส่ไปแล้วก็
เออแต่ไม่แต่ก็ต้องคิดนิดนึงว่ามันเข้ากันได้ป่ะนะอ้น
โอ้ เดี๋ยวมันจะเขียวๆอะเนาะ
อืม
เออเพราะฉะนั้นอันเนี้ยทดลองมาให้แล้วว่าสูตรนี้โอเค
อ่าเข้าใจ
คือเลมอน
ลองเลยค่ะ
ทำ
เลมอนอันนี้แล้วก็สตรอเบอรี่แตงกวาแต่ว่าควรอะไรรู้ป่ะอันนี้เย็นไหมนี่ไม่เย็นอ่ะ
ครับ
อืม
คือว่า
เหรอไม่
วิ
แล้วอันนี้ใส่มาทำไม
เย็นเหรอ
การทำอะนะคะเราทำคืนนี้ปุ๊บ
ต้องเย็นเย็น
เราทำคืนนี้ปุ๊บใส่โหลเรียบร้อยใส่น้ำปิดฝาเรียบร้อยนะคะ
ครับ
ไม่เสียดายเดี๋ยวร่วม
หรือไม่มีฝาก็ได้ไม่ไม่ซีเรียส
เออเออกินก่อน
ครับ
แช่ตู้เย็นไว้เลยค่ะ
เออเออจริงจริง
อืม
ครับ
แช่ตู้เย็นไว้เลยตื่นเช้ามาคุณก็เปิดตู้เย็นดื่มน้ำนี้เลย
อืม
โอ้ชื่นใจเนาะชื่นใจอ่ะ
อร่อยไหม
มันจะมีความชื่นใจมันจะได้วิตามินจากพืชผักผลไม้และมันจะเป็นการดีท็อกซ์อ่อนๆ
อืม
จ้ะ
อ่าบางคนมีปัญหาเรื่องไม่เข้าห้องน้ำ
อืม
อ่า
อืม
อันเนี้ยใช้ได้แล้วพอคุณกินน้ำหมดเอาคุณอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ
อืม อืม
คุณก็ใส่น้ำเติมแช่ตู้เย็นต่ออีก สองถึงสาม ชั่วโมงคุณกินต่อได้
เออ
แล้วพอกินหมดหมดทั้งวันแล้วคุณก็กินพืชผักผลไม้นี้เข้าไป
ครับ
อ๋
ได้
อื
อันเนี้ย
อ
ม
มันเหมือนน้ำผลไม้เบา
ใช่ไหม
เออ
ๆเบาๆ
แต่
บ
แบบ
มันไม่มีแต่มันไม่ได้ต้องมีน้ำตาลไง
าง
ใช่
อืม
ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบว่ากินน้ำเปล่าไม่ได้จะต้องขอมีกลิ่น
ๆอืม
อร่อยดี
ซะหน่อย
อ่า
ติดรสชาติ
ครับ
อ๋ออย่างนี้
สักนิด อะไรอย่างนี้
แต่ถ้าเพลินๆเพลินๆรับหลังพี่แม่ก็เติม Hale's Blue Boy ลงไปก็ได้
แบบนี้ไงนี่ไง
ไม่ได้ดิไม่ได้ดิเขา healthy อยู่
ไม่ได้ไม่ได้
หรือถ้าบางคน หิวจริงๆเลย แต่นี่นะแต่สำหรับบางคนนะบางทีอยากกินเลยไม่อยากรอแช่ตู้เย็น
เออ
ได้ไหม
คุณก็ใส่น้ำแข็ง
น่
อ่า
แค่นี้
า
แล้วคุณก็ได้มีน้ำเย็นชื่นใจกิน
จ้ะ
ต้อง
ครับ
ง่ายมากค่ะคุณ
เออเลิศนะ
เข้าใจแล้ว
ค่ะ
เออก็ต้องเริ่มปฏิบัติ
เออ
นี่หนังสือ
ยังไงคะ
ถูก
นี่หนังสือนี่
พอดอ
ค่ะ
อ่ะ
นำ
โอ้
ช่วงขายของ
เพื่อนขายของดีมากเลย
โอ้โอ้เลื่อนกันมา
เอางี้นะฉันอยากให้ Kitchen Mare จัดโปรแกรมร่วมกับโคเรนคิงอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อเหรอ
เออ
เออ ไม่รู้นี่คิดเอาเอง คือซื้อกระทะแถมหนังสือถึงหรือแถมกระทะอะไรอย่างงี้ไปเลยไหมล่ะ
น่าจะมีโปรโมชั่นซื้อ Korea King ซื้อ
เออมึงไปถามเขาซิ
หนึ่ง แถม หนึ่งแถม Kitchen Mare
เออ แถมไปด้วย
หรือซื้อ Kitchen Mare แถม Korea King หนึ่งใบ
เออ
ใช่
เดี๋ยวเรา
น่าน่าสนนะ
ฉันว่าซื้อกระทะแถมหนังสือฉันหนังสือฉันถูกกว่ากระทะปะวะฮะ
เดี๋ยวเราลองคิดดูก่อนลองคิดดูก่อน
ฮะทำไมซื้อหนังสือได้กระทะเลยวะ
กาละแมมารายการของเราเนี่ยทีมพิธีกรจะมีความสุขมากเพราะหนึ่งเราไม่ต้องพูดเยอะ
ครับ
นะครับสองคือเราสามารถที่จะไปปรับผูรถได้ด้วย
จ้ะ
เพราะว่าว่างมากไงเธอนี่สามารถจัดรายการเองได้
ใช่แล้วครับ
นี่อะไร
จริงๆโทษนะ คุณสองคนถอยไปนู่น
อะไรอะไร
ถอยถอย
กลับ
โอเค
ถอยถอย
เลยเหรอกลับ
ไม่ไม่
ถอยไปนู่น
เลยเหรอ
ไม่ไม่ต้อง
ถอยไป
โอเคได้
ใช้เรา
เอาไป
ถอยไป
ได้
แล้ว
เลยเหรอ
เราถอยไปนี่
พาพาไปชิมขนม
แล้วไง
อ้าว
อ่ะโอเค
เชิญจัดรายการต่อครับ
อ่ะก็วันนี้นะคะในในหนังสือ Kitchen Man นี่ก็ยังมีอีกหลากหลายสูตร ไม่ใช่แค่เฉพาะสองเรื่องนี้นะคะ คุณยังสามารถมีอีกสูตรถ้าอยากกินบราวนี่นะคะ
โห ผิวเลย
คุณก็สามารถดูได้แพนเค้กคุณอยากกินแบบ clean ไหมคะ ในหนังสือ Kitchen Man บอกไว้ทุกอย่างแล้ว แล้วคนก็ชอบถามดิฉันมากเลยนะคะ เรื่องออกกำลังกายกินก่อนกินหลัง ออกตอนไหนดีกินอย่างนี้ คุณคะดิฉันพูดไม่ไหวแล้วนะคะเขียนหนังสือมาขนาดนี้ คุณก็ไปซื้อกันซะนะคะ
อ้อนสีพัน
โอ๊ยไปไหนอะ
อะไรคะ
อ้อนไปไหน
โอ๊ยผีจริงๆนะเนี่ย
ไปไหนอ่ะไอ้อ้น
คุณเนี่ยอ้นอ้นไปกินอะไปกินอะไรมา
ปะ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 
ไปกินอะไรมา
อะไรคะ
สังขยา
หนีไปกิน
อ้าปากเดี๋ยวนี้กินอะไรมา
สังขยา
สังขยาไม่ได้
กินอะไรมา
ทำไมอีกฉากนั้นเป็นอย่างนั้นนะคะ
เมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้นี่กินขนม
เรากำลังกินของคลีนอยู่นะคะ
ยัดขนมใส่ปาก
เดี๋ยวค่อยกินเบรกสี่
เดี๋ยวพี่อ้นผื่นขึ้นหน้าเต็มไปหมดนี่ไม่สำนึกสำเนียกเลยเนี่ย
ปะปะปะไปกินสังสังสังขยา
นี่นี่ดิฉันจะฟ้องเออบอสบริษัทนิดหนึ่งนะคะ
ทำไมคะ
ได้ข่าวบริษัท Woody World นี่กำลังบิ้วให้พนักงานออกกำลังกาย
ถูกต้องทุกคนเลย
ใช่ใช่
ทำหุ่นอยู่
เออ
ทุกคนเลย
ครับ
ช่างหน้าทั้งผมนี่รวมด้วยไหม
รวมหมด
รวมหมดใช่ไหม
เออ
รวม
เออเมื่อกี้นะฟ้องเลยนะ
ทำไมพูดสิ
อ่ะ
คุยกันเรื่องสุขภาพอยู่ดีๆแม่บ้านเนี่ยเข้ามาอ่ะไก่ทอดข้าวเหนียวที่สั่งได้แล้วค่ะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ไผ่พี่ไผ่
เออ
ใครใน Woody World สั่งไก่ทอดข้าวเหนียว
ฉัน
ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้
โอ้ขึ้นขึ้น
ใครครับใคร
ขึ้นขึ้น
ใคร
นี่ไงวิ่งหนีไปแล้วค่ะวิ่งหนีไปแล้วค่ะ
ใคร ใครไหนอยู่ไหน
ยืนอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ
อยู่ไหน
ทั้งหมดนั่นแหละค่ะ
พี่แม่ฟ้องทำไมเป็นเรื่องเลย
ไอ้ชมพู่ด้วยชมพู่ด้วย
วัวดีก่อน
จะพูดด้วยเหรอ
เออชมพู่ด้วย
คุณชมพู่เป็นแกนนำ
อุ้ยทำไม
sixty Day Challenge
มากินไก่ทอดข้าวเหนียว
อ้าว
ดูแลดาทำไมถึงกินไก่ทอดข้าวเหนียว
เออไม่ได้กินประมาณสองเดือนแล้วค่ะ
นี่แล้วบอกฉันว่าอะไรรู้ป่ะ อ๋อไก่ย่างค่ะแล้วพี่ไทยพูดว่าไก่ทอดข้าวเหนียวมาแล้วค่ะ
วูดดี้ก่อนวูดดี้มาเขากินกันทุกเช้าในห้องแต่งตัว
อ๋อ
โอ้ยโอ้ย
อะไรนะ
เขากินกันทุกเช้าในห้องแต่งตัวก่อนวูดดี้มา
กินกันทุกเช้า แล้วเสร็จมาถามฉันว่าเนี่ยพี่อะเล่นมาตั้งนานแล้วไม่ลดสักทีนึงไก่ทอดข้าวเหนียวมาแล้วค่ะอย่างงี้
เออ
ก็จะแค่บอกว่าโครงการของเรา
โอ้ย
sixty Day เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นทั่วประเทศ
ครับ
ในบริษัทเราก็มีการทำเหมือนกัน ถ้าคุณไม่สามารถลดน้ำหนักได้ตามเป้าหรือสร้างกล้ามได้ หลังสิงหาคมเราคงไม่ได้เจอกัน
อ่า
อืม
คือบอกให้เลยนะ ถ้าคุณน่ะ
โอ้โห
ถ้าคุณน่ะอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆสองอย่างเลยที่เราพูดกันตลอดก็คือว่าออกกำลังกายและการกินอาหาร
จ้ะ
ถูกต้องครับ
ครับ
ถ้าคุณออกกำลังกายจนเหนื่อยเวลาคุณอยู่บนลู่วิ่งหรือคุณยกน้ำหนักหรือคุณทำอะไรก็เหนื่อยแล้วขอให้คุณคิดเลยว่าเราจะไม่กินของพังพินาศอีกต่อไปแล้ว
ถูกต้อง
รอรอรอ
เออเอาจริง
ไม่เคยคิดกันนั้นเลยอ่ะ
แต่กว่าคุณจะมาถึงจุดนี้ได้คุณต้องผ่าน หกสิบ วันในการเปลี่ยนร่างดังนั้นแอปพลิเคชัน หกสิบ Day ที่ Woody และแม่เป็นเทรนเนอร์วันนี้คุณเล่นแล้วหรือยังดาวน์โหลดด่วนนะบางคนบอกว่า อุ้ยฉันไม่ฉันตามไม่ทันน่ะมัน late
เออ
ไม่มีอะไร late ครับ คุณเริ่มได้ทุกเมื่อ
ตอนไหนก็ได้
และแค่จิตพร้อมใจพร้อมฟังแม่พูดแบบนี้ทำเลย
เริ่มได้เลยแต่
อืม
เริ่มเลยเริ่มเลย
อยากจะบอกคุณผู้ชมนะคะว่าสังขยาก็ดีมาก
เอานี่ไง
พูดดีพูดดี
น้ำตาลมะนี่ดิฉันจะบอกให้เลยนะน้ำตาลถ้าคุณรู้ว่ากินเข้าไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะ
เหมือนโต้กระลมอะ
อะไรรู้ป่ะน้ำตาลนะนอกจากทำให้คุณอ้วนแล้วนะ
อะไรเลย จ้ะ
จะทำให้คุณแก่เพราะมันจะไปทำลายอิลาสตินของคุณ
ว้าว
อุ้ย
นาน
แล้วมันจะทำให้คุณเกิดเซลลูไลท์
เซลลูไลท์
ถูกคุณ
ใช่ไง
อ๋อเยอะมากเลยเซลลูไล
น้ำตาลขาว
ดูมอง
ท์อ่ะ
น่ากลัวมากแล้วมันจะทำให้คุณติดเพราะมันเป็นสารสั่งสมองเหมือนโคเคน
โอเค
โอ้
อุ้ยเด็กโคเคน
ย
เออมันทำให้เราติดเอานะคุณนะการเดินนะสองหนึ่งสามนะวันก่อนดิฉันไปเดินกับวูดดี้มานะ
ไปไหม
ฮิตวอล์กเหรอ
แล้วดิฉันก็ไปเดินเองตามสวนลุมนะ
เออ
เออ
เธอรู้ไหมฉันเดินนะคนที่แบบนวดฉันประจำบอกว่าหูขาฟิตมาก
เหรอ
นี่
เออเพราะมันใช้กล้ามเนื้อเวลาเดินเร็วอ่ะมันจะใช้
ใช่ใช่ใช่
แม่ได้นำ HIIT Walk ไปเดินต่อ
กล้ามเนื้อตรงนี้ ใช่
ใครที่สนใจนะครับ HIIT Walk เข้าไปดูได้ในหน้า Facebook หรือ Instagram ไปกดไลค์หน้า Instagram ของเอ่อหน้า Facebook ของ HIIT Walk แล้วกด Follow หน้า Instagram แล้วคุณจะได้รายละเอียดเพิ่มเติม แม่อีกไม่กี่เดือน
เฮ้ย
คิดคิดว่าจะได้ขึ้น Men's Health ไหม
แน่นอนเราเราดูล่าสุดอะแจ็คลงหนังสืออะไรก็ไม่รู้โคตรเท่เลยอะ
เมนเทล
เท่
เออ
เท่มาก
ไหมล่ะพี่ ใช่ครับผม
แล้วหล่อมาก
หนังสือนั่นไงพี่แม่หนังสือเยอะกับปลา
หนังสืออะไร
ไม่ใช่
เฮ้ย ไม่ใช่พี่อ้น
ไม่สิ
หนังสือดี
แจ็คเราว่าเธอทำได้แน่นอน
ใช่ครับพี่
แล้วถ้าแจ็คทำได้นะ
ทุกคนรอ
มันปฏิวัติวงการจริงๆ
ประเทศนี้จะเปลี่ยนไปเพราะคุณ
ผมจะทำไม่
เออ
เชื่อพี่นะ
ได้ครับผมใช่ครับสังขยาเป็นไงอร่อยไหมสังขยา
เออ
ไม่มีเรื่องดีๆมาแชร์กับพี่แม่เลย
<laughs>
อายจัง
นี่
ต้องมีต้องมีออกกำลังกายด้วย
อันนี้ก็เต้นซุมบ้าจนเข่าจะหลุดละ
แต่ก็ยังกินเหมือนเดิม
เออกับอะไรนะอะไรนะ
ขาหนีบยึด
ขาหนีบยึด
ขาหนีบยืดใช่อ่ะโอเคงั้นวันนี้
เอาล่ะเช้าวันนี้ต้องขอบคุณพัชรศรีเบญจมาศที่แวะมาให้ความรู้มากมายโดยเฉพาะเกี่ยวกับลูกชิ้นอกไก่
ค่ะนะสนุก
ครับ
นะฮะ
ค่
ทำได้เลยค่ะง่าย
ผม
ะ
มากค่ะ
จ้ะ
อืม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่แม่ค่ะ
ขอบคุณพี่แม่คร
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะขอบ
ับ
ะ
คุณค่ะ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุยเกิดมาคุยรวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วยติดต่อได้ที่หมายเลขเดียวหมายเลขนี้ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับเพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะคือ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับ
ไม่ใช่